สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TPlusRobot Club วันนี้อยู่กับผม Mac T Plus ซึ่งในวันนี้ Channel ของเราเนี่ยจะมาสอนการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ บนไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ชื่อว่า micro:bit นะครับ ซึ่งในตัว micro:bit เนี่ยเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะหัดเขียนโปรแกรมครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่น ถ้าต้องการจะหัดเขียนโปรแกรมครั้งแรกเนี่ยตัว micro:bit นี่เหมาะเลย ซึ่งหน้าตาของมันเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเมาส์ชี้ให้เนี่ยครับ ตรงที่ผมเอาเมาส์ไปวงๆเนี่ย นี่คือหน้าตาของ micro:bit นะครับ ซึ่งเวลาถ้าเกิดถ้าเราต้องการจะเขียนโปรแกรมในตัว micro:bit เนี่ย เราต้องเขียนโปรแกรมบนเว็บไซต์ของเขาครับ ซึ่งเว็บไซต์ของเขาเนี่ย ชื่อว่า MakeCode micro:bit นะครับ เราสามารถ search ผ่าน Google ได้นะครับ MakeCode micro:bit นี่ครับ search มาเสร็จปุ๊บ จะเจออยู่อันแรกเลย กดเข้ามาได้เลยครับ หน้าตาเว็บไซต์เราก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบตอนนี้นี่แหละ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เข้ามาปุ๊บ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมได้เนี่ย อย่างแรกเลยครับ ต้องสร้างโปรเจกต์ก่อน นี่ครับ กดสร้างโปรเจกต์มาจะได้หน้าจออย่างนี้มา ผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า introduction นะครับ เพราะว่าในวิดีโอเนี้ยสิ่งที่ผมจะสอนเนี่ย จะเป็นการไกด์เบื้องต้นสำหรับคนที่ต้องการจะเขียนโปรแกรมบน micro:bit นะครับ อ่ะ ผมกด create สร้างโปรเจกต์มา นี่ครับ สร้างมาเสร็จแล้วจะได้หน้าต่างแบบนี้มา ซึ่งพอเราเข้ามาแล้วอ่ะ เราจะเห็นได้ว่า micro:bit เนี่ย มันจะสร้างฟังก์ชันมาให้เราอยู่แล้ว สอง ฟังก์ชันครับ จะมีชื่อว่า on start แล้วก็ forever ตรงนี้นะครับผม ที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายทีละตัวนะครับ on start เนี่ยก็คือฟังก์ชันที่มันจะทำงานทุกๆคำสั่งในฟังก์ชันมันรอบเดียวนะครับ ส่วนในตัว forever เนี่ย มันคือฟังก์ชันที่จะทำงานทุกๆคำสั่งในฟังก์ชันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตามชื่อของมันที่ที่ชื่อว่า forever ที่แปลว่าแบบไปเรื่อยๆ ตลอดกาลตลอดไปนี่นะครับ ซึ่งการทำงานของมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าพูดอย่างเดียวมันไม่เห็นภาพนะครับ มาครับอย่างแรกที่ผมจะสอนในการใช้งาน micro:bit อย่างแรกเลยคือ การเล่นกับหน้าจอแสดงผลของมันครับ ซึ่งการเล่นกับหน้าจอแสดงผลของมันเนี่ย เล่นได้หลายแบบนะครับ อย่างแรกเลยครับ show number หมายความว่าให้หน้าจอ micro:bit แสดงเป็นตัวเลข ต่อมาครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะเป็น show icon ที่มันจะอาจจะโชว์เป็นรูปหัวใจ เป็นรูปติ๊กถูก ติ๊กผิด เป็นหน้ายิ้มหน้าบึ้ง หรือลูกศรอะไรพวกนี้ครับทำได้หมดนะครับ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งขอแทรกมาก่อนนะครับ นั่นคือคำสั่ง delay delay ก็คือการหน่วงเวลาครับ หน่วงเวลาในที่นี้หมายความว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา หน่วงเวลา ใต้คำสั่งใดๆก็ตามในการเขียนโปรแกรม มันก็จะ ทำคำสั่งข้างบนนั้นอ่ะเป็นเวลาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดของคำสั่ง delay อ่ะ พูดอย่างเงี้ยงงใช่ไหม เดี๋ยวลองดูครับ เริ่มต้นครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้คำสั่ง show number ก่อน ใส่ใน loop forever นะครับ เพราะว่าผมจะให้มันแสดงตลอด ผมยัดเข้าไปแล้วใน loop forever ดูด้านซ้ายของเราครับ ตรงนี้ที่ผมเอาเมาส์วงอยู่นะครับ อันนี้คือ simulator จำลองของ micro:bit นะครับ ซึ่งหน้าตา micro:bit ของเราจริงๆ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ แต่ว่า ในการสอนวันนี้ เราใช้ simulator ตรงนี้ก็พอนะ เพราะว่ามันเห็นผลเหมือนกัน อ่ะ กลับมาดูที่ loop forever ก่อนครับ ผมยัดคำสั่งว่า show number แล้วก็เป็นเลขศูนย์หมายความว่าที่หน้าจอ micro:bit เนี่ยจะต้องแสดงเลขศูนย์ขึ้นมาตรงหน้าจอของเขา ซึ่งก็คือตรงนี้ครับเลขศูนย์อ่ะ ถ้าอย่างนี้คือถูกแล้ว แต่อันนี้สังเกตได้นะครับว่า เลขศูนย์เลขเดียวเนี่ยมันเต็มหน้าจอแล้วหน้าจอของเขาคืออยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีที่เป็นหลอด แอล อี ดี เล็กๆ ตรงนี้ครับ ตึ๊ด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 เนี่ยครับห้าคูณห้าอยู่ตรงนี้นะครับ เลขศูนย์เลขเดียวเนี่ยเต็มช่องแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราลองใส่เลขที่มันเกินหนึ่งหลักเข้าไป เช่นเลขหนึ่ง สอง สาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม มันจะค่อยๆไหลมาทีละตัวเหมือนป้ายโฆษณาครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ คือจุดอ่อนเล็กน้อยของ micro:bit นะครับ ที่ทดแทนกับการใช้งานง่ายของมัน ก็จะมาเป็นข้อเสียของมันตรงที่หน้าจอแสดงผลเนี่ยเล็ก ทำให้มันแสดงเลขได้แค่ทีละตัวนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ ลองมา เล่นกับคำสั่งโชว์ไอคอนดู ซึ่งหมายถึงการโชว์สัญลักษณ์ต่างๆ หรือรูปอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ ผมลองใส่ยัดไปแล้ว เป็นรูปหัวใจ นี่ครับ รูปหัวใจ เหมือนกันครับ ทุกอย่างจะถูกจำกัดอยู่ในช่อง แอล อี ดี ที่เป็นห้าคูณห้าช่องตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มดู จะได้เห็นว่ามันยิ้มเป็นยังไง นะครับ อ่ะ ยิ้มแล้ว ต่อมาครับ ไหนๆเมื่อกี้ผมพูดถึงคำสั่ง delay ไปแล้วเนี่ย ซึ่งคำสั่ง delay ในการในภาษาของการเขียนโปรแกรมเนี่ย บางภาษาเขาจะใช้คำว่า delay แบบที่ผมพูดอยู่นี่แหละครับ แต่แต่บางภาษาเนี่ยเขาจะใช้คำว่า pause ซึ่งในซึ่งใน micro:bit เนี่ยใช้คำว่า pause ครับ ผมอาจจะติดปากพูดคำว่า delay ไปหน่อย แต่ก็ ขอให้เข้าใจหน่อยนะครับว่ามันเป็น ภาษาที่แบบ กว้างกว้างกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวกลับมาเรื่องเดิมครับ ผมจะลองใส่คำสั่ง pause เข้าไปคั่นระหว่างแต่ละคำสั่ง เพื่อให้เห็นว่ามันจะทำงานยังไงนะครับ ผมลองใส่ตรงนี้ show number หนึ่ง ปุ๊บ ผมใส่ pause เป็น หนึ่ง วินาที แล้วก็ตามด้วยหน้ายิ้มนะครับ แล้วก็มีคำสั่ง pause อีก หนึ่ง วินาทีตรงนี้ แล้วรอดูผลฝั่งฝั่งซ้ายครับ นี่ครับ หนึ่ง หนึ่ง วิ แล้วเปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มอีก หนึ่ง วิ นี่ครับ ด้วยความที่คำสั่งให้โชว์ number หนึ่ง แล้วก็โชว์หน้ายิ้มเนี่ย มันอยู่ใน loop forever ครับ มันหมายความว่า เลขหนึ่งที่แสดงขึ้นมากับหน้ายิ้มที่แสดงขึ้นมาบนหน้าจอของ micro:bit เนี่ย มันจะสลับกันแล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เมื่อมันอยู่ใน loop forever อย่างนี้พอจะเห็นภาพจากตอนที่ผมอธิบาย ความสามารถในการทำงานของ loop forever ไปบ้างไหมครับ น่าจะพอเข้าใจอยู่นะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเห็นความแตกต่างเมื่อเราใส่สักคำสั่งหนึ่งเข้าไปเข้าไปใน loop on start ล่ะ ผมจะลองดูครับ show number ศูนย์ครับ ผม copy pause หนึ่งวิมาใส่ตรงนี้นี่ครับ รอดู ศูนย์ หนึ่ง ยิ้ม หนึ่ง ยิ้ม อ่ะ เห็นความแตกต่างไหมครับ ก็คือ on start เนี่ย มันจะทำงานในการโชว์ number ที่เป็นเลขศูนย์ก่อน หนึ่ง วินะครับ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะ เข้ามาที่ loop forever เพราะมันทำงานทุกคำสั่งใน loop on start หมดแล้ว พอเข้ามา loop forever ปุ๊บ ก็จะโชว์ number หนึ่งครับ หนึ่ง วิ แล้วก็โชว์หน้ายิ้มอีกหนึ่งวิ แล้วก็วนอยู่ข้างใน loop forever แค่นั้นแหละ อ่ะ อย่างนี้พอ get เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อมา ต่อมาเนี่ยเราลองมา ทำการคำนวณทางคณิตศาสตร์ดู ซึ่งมันก็คือการบวกลบคูณหารนี่แหละครับ เดี๋ยวผมเอาตรง on start นี่ออกออกก่อนนะครับ กดลบได้ แล้วก็นี่ครับ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองยัดตรงนี้ไป show number ศูนย์บวกศูนย์ ก็จะได้เป็นศูนย์ ลอง show number หนึ่งบวกสอง ได้เป็นสามอ่ะอย่างนี้ครับ เราเปลี่ยนเครื่องหมายได้ครับ กดตรงกลางตรงนี้ หนึ่งคูณสอง ก็ได้สองอ่ะอย่างนี้ถูกแล้ว โอเคครับ เรา มีการคำนวณละต่อมาครับ เหมือนคณิตศาสตร์ครับ ตัวแปรครับ สร้างตัวแปรกดที่ตรงนี้ครับ variable แล้วก็กด make a variable แล้วก็ตั้งชื่อครับตัวแปร ผมจะตั้ง สอง ตัวนะครับ a กับ b อ่ะ แต่เรายัด a กับ b มาตรงนี้ก่อนเลยอ่ะ มันจะ งง ไม่ใช่งงสิ ถ้าผมยัดมาอย่างนี้เลยอ่ะ มันจะกลายเป็นศูนย์ เพราะว่าตอนเนี้ย ตัวแปร a กับตัวแปร b ของเรามันยังไม่มีค่าครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเอาคำสั่งนี้ครับ ลากมา set นี่ครับ set a set b ตรงนี้หมายความว่า set ตัวแปร a ให้มีค่าเท่ากับตืดๆอ่ะผมใส่เป็นหนึ่งครับ set ตัวแปร b ให้มีค่าเท่ากับตืดๆผมใส่เป็นสอง เข้า loop forever ครับ a บวก b มีค่าเป็นสอง อ่ะ อย่างนี้พอเข้าใจเนาะ เสร็จแล้ว มาต่อครับ หลังจากเรามีตัวแปรอะไรอย่างนี้เนี่ย เราต้องเพิ่มความซับซ้อนแบบนิดนึงด้วยการสร้างเงื่อนไขต่างๆ มาให้ micro:bit ทำงานตามที่เรา จะทำนะครับ โอเค สร้างเงื่อนไขครับ เงื่อนไขอยู่ที่ logic นะครับ นี่ ปึ๊บ if else เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปทำงาน เดี๋ยวขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ if else if แล้วก็ else เนี่ย มันคือเงื่อนไขครับ ซึ่งมันแปลตรงตัวกับการแปลอังกฤษเป็นไทย if ก็คือถ้า ถ้าตื้อตื้อเข้าเงื่อนไขให้ทำงานอะไร else if หมายความว่าถ้าไม่ใช่ไอ้เงื่อนไขข้างบนเนี่ย มันจะมาเข้าเงื่อนไขนี้ครับ ถ้า else if เงื่อนไขตื้อตื้อตรงเงื่อนไขทำงานอะไร ลงมาครับเป็น else ถ้าเกิดไอ้เงื่อนไขที่เราตั้งไว้ข้างบนเนี่ยใน if กับ else if เนี่ย มันไม่เข้าเงื่อนไขเลย มันก็จะบังคับมาเข้า else ครับ เพราะว่า else มันจะครอบคลุมเงื่อนไขทั้งหมดทุกอย่างที่ไม่ได้อยู่ในสองบนอันแรกของเรานะครับ เดี๋ยวลองใช้เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ อ่ะ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับตรงนี้เป็นเงื่อนไขหลักเลย โดยผมจะใช้ตัวแปร a กับ b เนี่ยนะครับ มากำหนด ถ้า a เท่ากับ b ก่อนนะครับ อย่างแรกเลย ให้มันแสดงหน้ายิ้ม นี่ครับ แสดงหน้ายิ้ม แต่มันไม่แสดงครับ เพราะว่าอะไร พอจะจำได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า a กับ b มันไม่เท่ากันครับ เพราะเราตั้งตัวแปรไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนให้ a กับ b มันเท่ากัน มันก็จะยิ้ม อ่ะ พอเห็นภาพไหมครับ ผมเอาอันนี้ออกก่อน ผมจะลองเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ดูว่าเป็นมากกว่า ส่วนเงื่อนไขที่สองใน else ใน else if ครับ น้อยกว่า copy ตรงนี้มาก่อน นี่ครับ ยิ้ม else if ให้เป็นบึ้งนะครับ แล้วก็จะ copy ตัวแปร a ตัวแปร b มาใส่ตรงนี้ นี่ a มากกว่า b หน้ายิ้ม a น้อยกว่า b หน้าบึ้ง แต่ด้วยความที่ว่าตอนเนี้ยทั้ง a ทั้ง b มันเท่ากันอยู่ครับ แปลว่ามันจะมาเข้าเงื่อนไข else แต่พอดีเงื่อนไข else ของเราเนี่ย ยังไม่สั่งให้มันทำหน้าอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็จะสั่งตัวนี้ครับ ให้มันทำหน้าแบบอะไรวะ ไม่เอาอะไรเลยนะครับ ลองดู อ่านี่ เห็นไหมครับ อันนี้พอจะเข้าใจนิดนึงนะครับ คิดว่าที่ผ่านมาตรงนี้ยังไม่ยากนะครับ คิดว่ายังเข้าใจได้อยู่ แล้วก็ต่อมาครับ พอเรามี else else if อะไรพวกนี้แล้วเนี่ย พอเรามีเงื่อนไขแล้วเนี่ย เราก็จะขาดอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดและใช้บ่อยมากๆในการเขียนโปรแกรมนะครับ นั่นก็คือ loop while ครับ อ่ะ มายัดไปตรงนี้ก่อนเลย while true true ตรงนี้คือเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง ถ้าใช้ภาษาง่ายๆนั่นก็คือทำทำไปเถอะประมาณนี้นะครับ หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ while true ก็คือทำแน่นอน โดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขข้างในเลยนะครับ เพราะว่า true จะพูดแบบนี้อาจจะไม่พูดแต่พูดแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะลองยัดคำสั่งเข้าไปดูครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะทำงานทุกอย่างเลย นี่ ผมลองให้มันโชว์ number ตรงนี้ดูนะครับ โชว์ number สองอ่ะ นี่เห็นไหมครับ มันแสดงเป็นเลขสองแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าไอ้ while true ตรงเนี้ยมันดันมาอยู่ใน loop forever ครับ ซึ่งเราก็อาจจะมองได้ว่ามันก็ทำงานเหมือนๆกันนั่นแหละ มันแตกต่างกันยังไง ยังไงมันก็ถูกคำสั่งที่เราเขียนไปเนี่ย ใช่ครับ ยังไงมันก็ถูกครับ ถ้าเกิดอยากเห็นความแตกต่างอ่ะ เราต้องทำให้มันแตกต่างครับ เช่น show number ศูนย์ ใส่ pause อีกหนึ่งวิ นี่ครับ มันก็จะโชว์เลขศูนย์ก่อนหนึ่งวิ เสร็จแล้วมันก็จะเข้า loop while true ตรงนี้มาครับ แล้วมันก็จะโชว์เป็นเลขสอง อีกต่อไปชั่วนิรันดร์จนกว่าเราจะปิดหน้าจอนี้ออกไปนะครับ ต่อมาครับคำสั่งสุดท้ายครับ loop for ครับ คล้ายๆกับ while loop ครับ while loop เนี่ยมันคือทำงานต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่เงื่อนไขที่เราสร้างไว้มันยังถูกต้องอยู่ แต่สำหรับ loop for เนี่ยมันคือทำงานโดยจำกัดจำนวนครั้งที่มันจะทำครับ สังเกตได้จากตัวแปรชื่อ index ตรงนี้ครับ ที่ทุกๆ ครั้งที่เราสร้าง loop for เนี่ย มันก็จะสร้างตัวแปร index มาให้เราทุกครั้งเลย ซึ่งในตัวแปร index เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อมันได้นะครับ แต่ในที่นี้เราจะใช้ index ไปก่อน โดยที่การทำงานของ loop for เนี่ย เราสามารถอธิบายได้ว่า เริ่มต้นการทำงาน โดยตั้งให้ตัวแปร index เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ก่อน แล้วก็จะทำงานไปเรื่อยๆครับ จนกว่าตัวแปร index เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สี่ ซึ่งอยู่ตรงตรงนี้ครับตรงที่ผม mark ไว้ตรงนี้ ซึ่งมันสามารถแก้ไขได้ครับ เป็น ห้า เป็น หก เป็น เจ็ด เป็น แปด ได้หมดนะครับ แต่เราจะใช้เป็นตัวอย่างครับ ที่ตัวแปรเท่ากับ สี่ โดยที่ตัวแปร index เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ก็ต่อเมื่อมันทำงานทุกๆคำสั่งใน loop for เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวในที่นี้ผมก็จะให้มันโชว์ number เหมือนเดิมครับ แล้วเรามาดูกันครับว่ามัน ทำงานยังไงกันแน่นะครับ เนี่ยผมลอง ตั้งเป็น show number หนึ่ง show number สอง มี pause ศูนย์จุดสอง วินาทีครับ คั่นไว้ตรงนี้ มันก็จะเริ่มต้นโปรแกรมที่ show number ศูนย์นะเมื่อกี้เร็วมากมองไม่ทันเลย เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ show number หนึ่ง แล้วก็ show number สอง วนอย่างนี้เรื่อยๆ สี่ ครั้งนะครับ อ่ะพอครบ สี่ ครั้งปุ๊บ มันก็จะมา show number ศูนย์ใหม่ครับ แล้วก็จะโชว์หนึ่ง สอง ใหม่ อันนี้ปล่อยมันวนไปก่อนครับ อ่านี่ครับศูนย์ หนึ่ง สอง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  อ่ะ สังเกตได้ว่า หนึ่ง กับ สอง ที่มันแสดงบนหน้าจอ micro:bit เนี่ย มันเป็น ห้า ครั้งครับ เพราะว่า index เนี่ยเริ่มต้นที่ ศูนย์ ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ถึงสี่เนี่ยเท่ากับ ห้า ครั้งครับ เท่ากับอันเนี้ยทำงานถูกต้องแล้ว อ่ะ และ คำสั่งที่ผมสอนไปทั้งหมดในวิดีโอเนี้ย ก็คือคำสั่งพื้นฐานที่ผมคิดว่ามันจำเป็นสำหรับการนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ครับ สำหรับคนที่สนใจ คอนเทนต์เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ หรือว่าการเขียนโปรแกรมใส่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัว micro:bit โดยเฉพาะเนี่ย ก็สามารถกดติดตามแล้ว subscribe channel ไว้ได้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยทาง channel ของเราเนี่ยก็จะมีการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ มาเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะอาจจะเป็นที่ตัว micro:bit เองก็ได้เยอะหน่อย เพราะเราคิดว่า micro:bit เนี่ย มันสามารถนำไปสร้างสรรค์อะไรได้เยอะมากๆนะครับ ก็ สำหรับในวันสำหรับในวันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ